ทุกคนวันนี้Bladeball อัปเดตใหม่ด้วย มีอะไรน่าสนใจบ้างอ่ะ กดเข้าไปดูหน่อยดิ คงจะไม่มีอะไรน่าดู เออมันคงจะไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่ของ limited ใหม่ แน่นอน ชัวร์100%โอเค ใช่ใช่ไหม ใช่ นี่ไง Aether Blade โหเอาอีกแล้ว แบบเดียวกับแบบคู่ ไหนดูหน่อยสิ ถ้าถือ โอ้เท่ดีนะเนี่ยเอ้ยขอกระโดดเข้าไปดูหน่อยพี่ พี่โอ้ยเขาไม่ให้กระโดดเข้าไปดูอ่ะ ส่วนอีเวนต์ฮาโลวีนยังอยู่เหมือนเดิมนะ เฮ้ยเหมือนจะมี skill ใหม่ด้วยใช่ไหม ไม่ใช่ตรงนี้ skill ใหม่ skill ใหม่ นี่ อ่านว่าอะไรเนี่ย pulse release a pulse which disable using abilities for a short time โอเค เหมือนถ้าแปลดีๆเลยก็คือ จะหยุดยั้งให้ไม่ให้คนอื่นอ่ะ ใช้ skill ability อ่ะ เป็นเวลาแบบสั้นๆ อัปเกรดที่1จะเพิ่มระยะเวลาในการใช้งาน แล้วก็อัปเกรดที่2ก็เพิ่มระยะเวลาในการใช้งานเดิมนะ โอเค เหมือนจะมี Server Selection อันใหม่ด้วย Training Mode มี Multiplayer แล้ว มี Duel ด้วย ก็ Duel ก็น่าจะปกติแหละนะ ขอไม่เล่นแล้วกันนะ รอบนี้ตานี้ ใช่ แล้วก็ไอ้ตรง Plasma Gauntlet ไม่ได้ทำคลิปให้ดูเหมือนจะหายไปแล้ว โอเค เรา ไปที่ไหนวันเนี้ยกดผิด เราไป เฮ้ย เดี๋ยวเจอลองดูนะ เจอเอ้ย เดี๋ยว ไม่ดิ duel เดี๋ยวลองให้เจอรี่เข้ามาแป๊บนึงเออเข้ามาแล้วดีกว่าโหสาม win <laughs> สาม win นั่นเหรอสาม win เอง เออ โอ้เดี๋ยวไปโคกับเจอรี่ดีกว่า มาแล้วมาแล้ว โอเค <laughs> เฮ้ย เจอรี่คือ โหมดเนี้ยเป็นโหมด duel เว้ย
โอเค หมดใหม่เหรอ
เราจะสามารถสู้กับคนอื่นได้ เฮ้ย นี่ไงโหยแบบใหม่สวยอ่ะ
ยังเข้าเกมไม่ได้เลย <laughs>
มันมี1v1ด้วย นี่ไง
หนึ่งหนึ่งเปล่า
เจอรี่อยู่ไหนเนี่ย
ยังโหลดเกมมาแล้วแต่
มาเจอกันตรงนี้หน่อย โอเค เดินไปหากันได้ปะอ๋อ
ค้างมาก
เฮ้ย เดี๋ยวพาไปไอ้ตรงนี้นี่
รอ map โหลดแป๊บ
อะไรอีก เออ
รอ map โหลดก่อน
โอเค เดี๋ยวไปรอตรงในตรงแท่นแล้วกันนะ
โอเคเดี๋ยวตามไป
ยืนอยู่หน้าแท่นเดี๋ยวมันมีคนมาอีก
รอ map รอ map โหลดก่อน
ไม่เอาไม่ชอบ เราจะเล่นคนเดียว
โอเค
มายัง
ลงไปลงไป มาแล้ว
เข้าเลยเข้าเลยเออ
เอาเลย
เฮ้ยนี่ไงมันมีบอกด้วยว่าเราเล่นในไหนกันอ่ะ
เราเล่นในพวกแท็บเล็ตโทรศัพท์ของงูไง
ดูดิ เฮ้ย นี่ไง joining match แล้ว
<laughs> ยังไม่โหลดเลยเลย
มา สนุกแน่นอน <laughs> เฮ้ยโหมด duel อ่ะ ตรงๆไม่รู้เลยนะว่าเล่นยังไง
มาแล้ว มันก็
ในโหมด duel นี่น่าจะปกติดีนะ
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเหมือนเดิม
เหมือนเล่นเล่นปกติแหละเออไม่น่ามีอะไรแปลกหรอก
ใช่
นะ มาก็ Standoff โอเคดีดีเยี่ยม
ถ้ามันไม่ Standoff จะเล่นกับใครอะ เอา
เอ้า แล้วไม่กดอ่ะไอ้บ้า
<laughs> กดไม่ทัน เกือบกดก่อนแต่กดไม่ทัน
เสียฟรีเลยวะเนี่ยเสียฟรีเลยโอ้
ไม่เป็นไร
มันไม่ได้
รอบถัดไปเจอกัน
win ด้วยนะอันเนี้ยเหมือนเขากันไว้ไงเพราะว่า
ลานลอง
เออเหมือนเขากันแบบให้คนแบบไม่ให้มีคนเฮ้ยนี่ด่านใหม่ใช่ปะ
ใช่ ด่านทะเล
ด่านใหม่นี่
ใช่ สวยมาก
สวยนะเนี่ย
อ้าวตายอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว เออแสดงว่าผู้เล่นใหม่จริงนะเนี่ย
ใช่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่
เพิ่งเริ่มเล่นเฮ้ยแต่แบบสวยมากอ่ะชอบอ่ะ
ไม่กี่วันเอง
ใต้น้ำ เสียดายตรงกราฟิกเผลอปรับไว้ซะต่ำสุดเลยไง
เช่นกัน
เฮ้ยใช้พัดมากกันเลยใช้พัดมากกันเลยเอ้ยมันสวยดี
โคตรกากภาพอะ ฮัสกันเลยเหรออุ้ย
ยืนนิ่งๆไปเลย ไม่ต้องทำอะไรหรอก
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าใกล้
<laughs> เฮ้ย
ใกล้เกินอ่ะ
<laughs> You win rematch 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 เลย
กด rematch ไม่ได้อะทำไมอะทำไมเรากด rematch ไม่ได้อะ
<laughs> ง่ายว่ะ
กด rematch ไม่ได้
rematch ไหมเออ
มันอ้าว มันไม่ rematch ให้อ่ะมันเข้าไปติดตรงล็อบบี้อ่ะ
เสียงสะท้อนมากอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
คลิปอูโน่สะท้อนกว่านี้
แบบไม่โหลดอีกเหรอ
ใช่
นานไปเปล่า
ไม่นาน ไม่นานไม่นาน
นานอ่ะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวมา
โอ้ยวิ่งอย่างช้า
ไม่ช้าหรอกเร็ว
เข้าแท่นเข้าแท่นเข้าแท่น
เครื่ องกากนิดหน่อย
มันไม่มีเอโลอ่ะ คืออะไรอ่ะ W ratio โอเคโอเคโอเครู้ละ คือเหมือนตอนแพ้กับตอนชนะมั้ง
ฮะ ถ้าเราชนะ50รอบมันก็น่าจะขึ้น50นะ
โอ้ยวิ่งช้าจาก
เนี่ยไม่โหลดใช่ไหม
แหลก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 โอ้ย ใช้ Rapture และ Rapture ไหมไม่เคยลองเล่น Rapture เลยอ่ะ
โอ้ย ใช้ Rapture อีกโอ้
ไม่รู้วิธีเล่น Rapture อ่ะ
ก็ต้องรู้ดิเพิ่งส่งมานานแล้วใช่เหรอ
เต้น เต้นปะ หนึ่งวิจะเต้นทำไมเนี่ย
เต้นเหรอเต้นเต้นก็ได้ก็ได้เอา เออเต้นเต้นได้เต้นเต้น
เอาเต้นใส่อีกโอ้แพ้แน่แพ้แน่
<laughs> หมายถึงใครแพ้อะ
เอา
โอ้ยโอ้
เฮ้ย เอ้า กดไม่ทันอ่ะ
โอ้ย
กด Rapture ไม่ทันอ่ะ ใช้ไม่เป็นอ่ะ
ไม่ต้องกดบล็อกมันไม่ต้องกดบล็อกเต้นนะเต้นเออ แต่เต้นกดเต้นไม่ได้อ่ะ อ๋อได้ละ
เออเต้น เอ้า พอเข้ารอบมันหยุดเต้นให้อีก แล้วไม่กดละพี่
ไม่
นี่ duel นะ
ก็มันยังไม่โหลดอะไรเลยอ่ะ
รอบนี้เดี๋ยวจะให้ชนะ โอเค เอาไหม
ไม่เอา เอาก็ได้
<laughs> ชนะไปก็แพ้อยู่ดี เออ ก็จริงเนาะ ทำยังไงล่ะทีนี้
กด กดเอยกดกำลังจะกดไอ้นี่เหมือนกันอ่ะกดกระโดดอ่ะ
ตีเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย จบ จบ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  easy
จะกดกระโดดแต่กดไม่ติดอ่ะ rematch rematch
เออ
รอบนี้ลอง rematch เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้
<laughs> rematch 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 เดี๋ยวนี้ โอเค
มันน่าจะเข้ารอบใหม่ให้
เมื่อไหร่มันจะ rematch ให้เนี่ย อ๋อ โอเคมันมี cooldown อยู่อ่ะ
ยังไงได้แล้วได้แล้ว
อ๋อ มันเข้ารอบใหม่เลย เออ ดีเนาะ
ดีไม่ต้องเข้าใหม่ เข้าใหม่ลำบาก
ทำไมยืนนิ่งเลย โอเค เอ้ย ด่านใหม่
เอา
แล้วพี่จะยืนนิ่งทำไมเรา
ไม่ก็จะยืนกดไงแต่มันกดไม่ทัน
อ๋อ รู้ละ คือเหมือนตอนที่ใช้ Rapture เหมือนไม่ต้องกดบล็อกด้วยใช่ปะ
ใช่ไม่ต้องกด กดก็คือกดเลย ลองดูดิ
เอาไม่รู้อีก โอ้ ก็ได้วะ ไม่รู้ก็ไม่รู้
ก็แต่อันนี้ไม่รู้จริงนะ
ใช่ใช่ไม่ต้องกดบล็อก
นั่นไงว่าบอกแล้ว
ไม่ต้องกดบล็อกโอเค ดีดี
เดี๋ยวรอบเนี้ยจะชนะให้ดูเว้ย
เราจะชนะให้ดูเหรอ จะชนะให้ดูจริงๆเหรอ
ใช่ใช่ใช่
quest รับ quest แบบ quest แบบโอเค
เปล่าหรอกจะแพ้ให้ดู
จะชนะให้ดูจริงๆใช่ไหม
<laughs> ไม่ บอกแล้วถ้าชนะไปก็แพ้อยู่ดีอ่ะ
กูว่าไม่จริงว่ะ
<laughs> เอา
เห็นไหมไม่จริง
เอา
เห็นไหม
แล้วเจอเราทีเดียวตายดิ
ไม่ชนะหรอก เออ
จะ rematch
เหมือนมันได้เอลโลปะ
ไม่ได้
ขอ exit ดิ
ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้
เอาไม่เล่นไม่เล่นแล้วเหรอ
ไม่ บอกว่าไม่ได้เอโล
อ๋อ โอเค เออเดี๋ยวไป เอลโลมันมีเอลโลไหมอะเอลโล
ไม่มี
เออเหมือนถ้าเกิดเราแพ้มันจะ lose เอลโลด้วยปะ
ไม่มั้ง
เดี๋ยวลองเข้าไปดูใน rank มาหนึ่งเผื่อมันจะขึ้นเป็นเอลโลแบบอะไรอย่างงี้ไง
ไม่ขึ้นหรอกมันมีแพ็กเกจ game pass มาใหม่ด้วยซื้อปะ
มี game pass แบนดอนอีกเหรอ
เออ
ไม่ซื้อหรอก
<laughs>
อันนี้ไงมันไม่ขึ้น เออ
เออมันไม่ขึ้นหรอก
มันเขียนปาร์ตี้ได้นี่ ไม่เป็นไร แล้วมันกลับไปตรงนั้นยังไงอะ
ก็ go back
เราต้องกดตรงนี้อย่าง เดียว ดินะโอ
go back go back ใช่ใช่กดตรง้นั้นอย่างเดียว
ย รอนานนะรอนานหน่อยนะโอเคนะไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร รอได้รอได้
กลับมาแล้วอุ้ยด่านใหม่ มีเซิร์ฟมีด่านใหม่อะแต่ไม่เป็นไรเข้า duel ก็ได้เนาะ
เราไป ดูหนังเปล่า
เขา duel ไม่ได้ เอาไปเองก็ได้อะ
เดี๋ยวยังไงก็เจอกัน
จอยเซิร์ฟเดียวกันปะ
เซิร์ฟเดียวเซิร์ฟเดียวเซิร์ฟเดียวกัน
ถ้าไม่ใช่เซิร์ฟเดียวกันโอ้ยเจริญเลยนะ
เซิร์ฟเดียวกัน ยังไง
โอเคเซิร์ฟเดียวกันไป
เออไป เดี๋ยวเป็น
เออแล้วเดี๋ยวนะอัปเดตใหม่นี่ มันมีแค่นี้เหรอ
ใช่ ไม่มีอะไรละ
โอ้ยอัปเดตมาน้อยมากอะ
จริง
แต่ไม่เป็นไร รอบนี้เราจะลองเล่นกับคนอื่นไหม ไม่ลองดีกว่า
ไม่ต้องไม่ต้อง ปิดคลิปเลยก็ได้
ไม่เป็นไร เออแล้วถ้าเกิด
อ๋อ
ถ้าเรา
อ่าฮะ อะไรอ่ะ
เออคือ คิดว่าดาบใหม่สวยปะ
สวยสวย แต่กูไม่น่าจะได้ซื้อหรอก แพงมาก
คิดว่ามันควรจะสวยนะจริงๆมันควรจะสวยไอ้ดาบเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่อยากได้ดี อีวิลเดียวมากเลยอะกับ Demon Fang อะแล้วก็ Hell Dragon Beam อะ ไอ้ที่มันเป็นของฮาโลวีนอะอยากได้มากเลย สวยมาก จริงๆ คิดว่า Bladeball รอบนี้เป็นไง
อัปเดตน้อยมาก <laughs> ปิดคลิปเลยก็ได้
<laughs> กากลงเยอะ กากลงเยอะจริงเหรอคิดว่าไม่น่าจะกากนะอย่างเงี้ย เอาเปลี่ยนดาบโชว์อีก
เออปิดคลิปอืม
เฮ้ยเราก็มีดาบนั่นน่ะ ข้าก็มีเหมือนกัน
เออเอามีเหมือนกันเลยตอนแรกไม่มีไม่ใช่เหรอเพิ่งสุ่มได้ใช่ปะ
ฮะ โอเค เยี่ยมสุดยอด ไอ้แบบเอาอันเดิมดีกว่าไม่ชอบอ่ะ
โอ้สวยมากอันนั้นอะเนบูล่า
เอาคลิปจะจบแค่นี้เลยเหรอ
ใช่
โอเคก็ได้2 นาทีแล้วโอเค
จบคลิปแล้ว
งั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็
บ๊ายบาย เย่
ที่สำคัญถ้าใครกด sub แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วู้เย
เย่
้